สวัสดีค่ะแม่และเด็ก Ep สอง วันนี้ชื่อตอนว่าฝากครรภ์ค่ะ เย้ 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 คืออะไรวะ step แรกของการ ฝากครรภ์ในวันนี้นะคะก็คือพอไปหาคุณหมอวันนี้ก็เข้าห้องตรวจเลยเราไปอัลตราซาวด์ก่อนนะคะยังอัลตราซาวด์ผ่านช่องคลอดเหมือนเดิมเขินเหมือนเดิมนะคะวันนี้น้องอายุครบเก้าสัปดาห์กับอีกหนึ่งวันเก้าสัปดาห์หนึ่งวันก็ประมาณสองเดือนสองเดือนแปดวันค่ะสองเดือนแปดวันขนาดน้องก็โอเคระดับหนึ่งแล้วนะคะอัลตราซาวด์การเต้นของหัวใจวันนี้ก็คืออยู่ที่หนึ่งร้อยเจ็ดสิบหกก็คือแบบจังหวะการเต้นของหัวใจน้องแบบ ดังมากวันนี้แล้วก็ ค่อนข้างที่จะเร็วมากจากครั้งก่อนที่ว่าอัตราการเต้นของหัวใจน้องอยู่ที่หนึ่งร้อยยี่สิบห้านะคะ ขนาดตัวตอนนี้ของน้องนะคะอยู่ที่ สองจุดสอง ขนาด สองจุดสอง เซนก็คือ เห็นเห็นตัวน้องแบบถ้าถ้าเทียบกับรอบก่อนนะคะ ถ้าใครติดตามตั้งแต่ Ep แรกอะ่ะก็คือน้องน้องมีขนาดตัวที่ ตอนอัลตราซาวด์เนี่ยโอเคภาพมันจะขยายนิดนึง น้องตัวใหญ่ขึ้นเยอะมากแบบตอนแรกเห็นแล้วคือพอพอเห็นน่ะก็รู้เลยว่าโอเคน้องอยู่ตรงนี้อะไรประมาณนี้คุณหมอให้ดูสายรกด้วยเหมือนน่าจะออกมาจากก้นคุณหมอว่า อ่ะนี่ตรงอ่าส่วนนี้เป็นก้นนะและตรงนี้คือสายรกก็โอเคเท่ากับว่าน้องเริ่มเริ่มมีความเปลี่ยนแปลงขึ้นมาจากเดิมแล้วนะคะอ่ะทีนี้มาถึงคำถามที่หลายคนกังวลนะคะวันนี้คือจริงๆอ่ะตัวเกดเองอ่ะคิดว่ามันน่าจะยังไม่ถึงเวลาที่จะถามคุณหมอแต่ว่าโอเคแหละพอดีคุณพ่อเขากังวลนะคะก็เลยถามก่อนในเรื่องของภาวะดาวน์ซินโดรมกับออทิสติกออทิสติกเอ่อเอาเอาออทิสติกก่อนนะคะออทิสติกคุณหมอให้คำตอบว่าเราจะรู้ก็ต่อเมื่อน้องคลอดออกมาแล้วส่วนดาวน์ซินโดรมเนี่ยโอเคเราสามารถรู้ได้ตั้งแต่น้องอยู่ในครรภ์คุณหมอให้เหตุผลแบบนี้ค่ะคือคุณหมอบอกว่า ถ้าอายุค่ะถ้าอายุตอนที่คลอดของคุณแม่อายุสามสิบห้าหรือสามสิบห้าขึ้นไปก็คืออันนั้นอะโอเคเราต้องเจาะน้ำคร่ำเพื่อตรวจชัวร์ๆอยู่แล้วโอกาสที่จะเกิดดาวน์ซินโดรมของผู้หญิงที่อายุสามสิบห้าหรือสามสิบห้าขึ้นไปนะคะจะอยู่ที่หนึ่งต่อสองร้อยห้าสิบคือคำว่าหนึ่งต่อสองร้อยห้าสิบอ่ะก็คือในในจำนวนของเด็กที่เกิดมาสองร้อยห้าสิบคนก็จะมีโอกาสที่จะเกิดเป็นดาวน์ซินโดรมหนึ่งคนในผู้หญิงที่อายุสามสิบห้าหรือว่าสามสิบห้าปีขึ้นไปต่อมาคุณหมออธิบายต่อว่าแล้วในขณะในในส่วนของอายุที่สามสิบห้าลงมาคือเกดอะอายุสามสิบปีณขณะคลอดน้องอะอายุสามสิบปีพอดีคุณหมอบอกว่าจะอยู่ในเกณฑ์หนึ่งต่อห้าร้อยคนก็คือครึ่งต่อครึ่งของเมื่อสักของช่วงอายุเมื่อสักครู่เลยคือหนึ่งต่อห้าร้อยคนในเด็กห้าร้อยคนจะมีโอกาสเกิดดาวน์ซินโดรมหนึ่งคน ก็โอเคความเสี่ยงมันก็น้อยลงทีนี้เขาบอกว่าวิธีการตรวจดาวน์ซินโดรมเนี่ยมีอะไรบ้างมันจะมีด้วยกันทั้งหมดสามวิธีก็คือหนึ่งเจาะน้ำคร่ำ สองเจาะเลือดสามตรวจผ่าน ดี เอ็น เอ มาดูการเจาะน้ำคร่ำก่อนเจาะน้ำคร่ำเนี่ยคาดว่าหลายๆคนน่าจะได้ยินน่าจะเคยได้ยินมาเจาะน้ำคร่ำมาคุณหมอไม่แนะนำในอายุครรภ์ที่อ่อนๆเพราะว่าโอกาสแท้งคือสูงมากก็คือห้าเดือนไปแล้วถึงจะสามารถตรวจผ่านการเจาะน้ำคร่ำได้ในการเจาะน้ำคร่ำอ่ะความแม่นยำของมันจะอยู่ที่ประมาณ เก้าสิบเก้าจุดเก้าเปอร์เซ็นต์ เท่ากับว่าคือแบบโอเคแหละมันก็เกือบเกือบร้อยอ่ะความแม่นยำของมันก็คือสูงมากว่าน้องเป็นหรือไม่เป็นนะคะใครบ้างล่ะที่จะต้องตรวจผ่านการเจาะน้ำคร่ำหรือใครบ้างล่ะที่จะต้องตรวจภาวะดาวน์ซินโดรมของบุตรก็คืออย่างที่บอกค่ะว่าผู้หญิงที่อายุตอนคลอดสามสิบห้าหรือสามสิบห้าปีขึ้นไปอันนี้เป็นเคสที่ความเสี่ยงสูงคุณหมอแนะนำให้ตรวจชัวร์ๆแต่อย่างเกตเนี่ยอยู่ที่ความสมัครใจแล้วก็อยู่ที่ผลของเลือดอีกทีหนึ่งคือวันนี้มีการเจาะเลือดด้วยอยู่ที่ผลของเลือดอีกทีหนึ่งว่ามันจะออกมาเป็นยังไงคือถ้าออกมาแล้วคือผลน่ะมันมีความเสี่ยงในในส่วนนั้นก็เดี๋ยวต้องมาหาวิธีการตรวจคือถ้ามันเสี่ยงสูงเนี่ยเราควรที่จะตรวจในส่วนนั้นไหมผลเลือดจะออกในสัปดาห์หน้าค่ะต่อมามาดูในส่วนของวิธีการเจาะเลือดวิธีการเจาะเลือดอ่ะคุณหมอบอกว่าความอันนี้อันนี้คือพูดในส่วนของเจาะเลือดเพื่อตรวจเพื่อตรวจหาภาวะดาวน์ซินโดรมนะคะ ในส่วนของเจาะเลือดคุณหมอบอกว่าความ ความแม่นยำจะอยู่ที่ที่ประมาณ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ความแม่นยำจะจะ แม่นยำขนาดไหนว่าคือความแม่นยำที่ว่าน้องเป็นหรือไม่เป็นนะคะ ต่อมาคือตรวจ ดี เอ็น เอ อ่ะพอได้ยินคำว่าตรวจ ดี เอ็น เอ เท่ากับว่าภาวะดาวน์ซินโดรมอ่ะมันสามารถส่งต่อได้ทางพันธุกรรมเพราะว่า ดี เอ็น เอ มันถูกส่งต่อทางพันธุกรรมอ่าแบบที่สามเนี่ยคือการตรวจแบบตรวจผ่าน ดี เอ็น เอ คืออันเนี้ยคุณหมอบอกว่าความแม่นยำก็โอเคระดับหนึ่งความแม่นยำสูงแล้วก็ค่าใช้จ่ายก็ก็สูงระดับหนึ่งนะคะเปรียบเทียบกับการเจาะน้ำคร่ำจะอยู่ที่ประมาณ เจ็ดพัน แต่ว่าการตรวจผ่าน ดี เอ็น เอ เนี่ยจะอยู่ที่ประมาณ หนึ่งหมื่นสี่พัน ไปจนถึง หนึ่งหมื่นเจ็ดพัน บาทก็อันเนี้ยอยู่ที่ว่าใครจะเลือกวิธีไหนแล้วก็อยู่ที่ว่าคิดว่าตัวเองอะเสี่ยงระดับไหนก็คือดูดูภาวะต่างๆด้วยคือเริ่มแรกแหละดูจากอายุก่อนซึ่งเกดมองว่าอายุเกดอะโอเคยังไม่ได้เสี่ยงแล้วก็เดี๋ยวต้องมาดูใน step ต่อๆไปนะคะว่าผลเลือดอะเสี่ยงไหม หรือ สภาวะร่างกายอะไรต่างๆในการตั้งท้องในในอนาคตเนี่ยมีผลตรวจอะไรเพิ่มเติมเข้ามาแล้วเสี่ยงไหมถึงจะตัดสินใจที่จะตรวจหรือเปล่านะคะ แล้วก็ครั้งนี้อย่างที่บอกว่ามันมีการเจาะเลือดแต่คุณหมอจะแจ้งผลในสัปดาห์หน้าในการตรวจเลือดวันนี้นะคะก็คือครั้งนี้ไปแล้วโดนเจาะเลือดไปด้วยแต่ว่าครั้งนี้คุณหมอบอกว่าตรวจแค่คุณแม่คนเดียวก็คือตรวจหาเชื้อ เอช ไอ วี ทาลัสซีเมียไวรัสตับอักเสบ บี ส่วนอันคือมันมีหลายอย่างอะแต่ว่าจำไม่ได้เหมือนกันจำจำได้หลักๆสามอันนี้นะคะพูดของในเรื่องของทาลัสซีเมียก่อนคิดว่าหลายๆคนที่เตรียมเป็นคุณพ่อคุณแม่หรือว่าหลายๆคนที่เป็นคุณพ่อคุณแม่แล้วอะน่าจะเคยได้ยินมาบ่อยในส่วนของทาลัสซีเมียที่ตรวจวันนี้ก็คือตรวจแค่ของเกตคนเดียวนะคะเจาะเลือดไปแค่ของเกตคนเดียวก็คือรอดูผลของเกตก่อนว่าเป็นยังไงถ้าสมมุติว่า เกตเป็นชนิดที่หนึ่งขอใช้แทนชนิดของทาลัสซีเมียว่าชนิดที่หนึ่ง สอง สาม สี่อะไรอย่างนี้ละกันจะได้เข้าใจง่ายเพราะตัวเกดเองก็เข้าใจแบบนั้นเหมือนกันตอนที่คุณหมออธิบายนะคะสมมุติว่าเกดเป็นทาลัสซีเมียเป็นพาหะหรือเป็นทาลัสซีเมียชนิดที่หนึ่งก็ต้องมาตรวจของคุณพ่อด้วยแต่ถ้าเกดไม่มีโอเคปลอดภัยก็ไม่ต้องตรวจของคุณพ่อแล้วแต่ถ้าเกดเป็นชนิดที่หนึ่งโอเคทีเนี้ยต้องเริ่มมาตรวจที่คุณพ่อแล้วว่าคุณพ่อเป็นด้วยไหมเป็นพาหะด้วยไหมถ้าคุณพ่อเป็นเหมือนกันก็ต้องมาดูว่าคุณพ่อเป็นชนิดที่เท่าไหร่ถ้าสมมติว่าเกดเป็นชนิดที่หนึ่งใช่ไหมคุณพ่อเป็นชนิดที่หนึ่งชนิดที่หนึ่งเหมือนกันปุ๊บเข้ากันได้ก็ความเสี่ยงสูงอ่ะจะไปตกอยู่ที่ลูกแล้วแต่วันนี้ผลของเกดตรวจปุ๊บแล้วเกดเป็นชนิดที่หนึ่งอ่ะโอเคครั้งหน้าคุณหมออ่ะคุณหมอโอเคครั้งหน้าคุณหมอก็จะต้องตรวจที่คุณพ่อแล้วว่าคุณพ่อเป็นด้วยไหมถ้าคุณพ่อเป็นเหมือนกันแต่ว่าดันเป็นชนิดที่สองมันก็เริ่มแบบเหมือนเหมือนไม่ชนกันแล้วไม่ตีกันแล้วโอเคทีเนี้ยความเอ่อความเสี่ยงสูงอ่ะก็จะไม่ตกที่ลูกมากก็ถือว่าโอเคอันเนี้ยคือน้องน้องน่าจะปลอดภัยดีแต่เมื่อไหร่ก็ตามที่เป็นชนิดเดียวกันมันสามารถประกบเข้าหากันได้ปุ๊บปุ๊บปุ๊บอันนี้ค่ะจะเป็นจะก่อให้เกิดความเสี่ยงสูงต่อทารกในครรภ์แต่ถ้าเป็นคนละชนิดก็โอเคคุณหมอบอกว่าก็ต้องดูผลต่อไปในระยะยาวว่ามันส่งผลอะไรยังไงแต่รวมๆแล้ววันนี้ถามคุณหมอว่าโอเคไหมคุณหมอบอกว่าก็โอเคค่ะขนาดน้องอยู่ในเกณฑ์ปกติแล้วก็อัตราการเต้นของหัวใจคือโดยรวมคือปกติทุกอย่างคือในในการตั้งครรภ์ตอนนี้ค่ะถือว่าดีถือว่าโอเคการกินการรับประทานอาหารทุกอย่างคุณหมอก็ยังยังไม่ได้สั่งห้ามอะไรค่ะตอนว่าตัวเกดเองก็พยายามเลี่ยงอาหารของหมักดองวันนี้ยาที่คุณหมอจ่ายมาก็จะมียาบำรุงเลือดแล้วก็เพิ่มโฟลิกมาซึ่งโฟลิกรอบก่อนก็ยังไม่ได้ทานนะคะเพราะว่าไปกินมีของเดิมอยู่แล้ววันนี้คุณหมอให้โฟลิกมาเพิ่มโฟลิกนี่ก็คือเป็นวิตามินที่ช่วยในเรื่องของภาวะความพิการของตัวน้องนะคะวันนี้นะคะในส่วนของการตรวจวันนี้ได้สมุดฝากครรภ์มาเราไม่รู้ว่าสมุดฝากครรภ์เล่มนี้มันจะเหมือนสมุดเล่มชมพูหรือเปล่าหรือมันเป็นอันเดียวกันหรือมันยังไงอันนี้ต้องต้องรอดูในครั้งต่อๆไปว่าจะได้เล่มชมพูมาอีกหรือเปล่าเพราะว่าลืมถาม <laughs> ลืมถามเจ้าหน้าที่แล้วก็ลืมถามคุณหมอคุณพยาบาลเหมือนกันนะคะข้างในก็จะเป็นประวัติส่วนตัวค่ะแล้วก็น่าจะมีการบันทึกผลในครั้งต่อๆไปประมาณนี้ต่อมาในส่วนของค่าใช้จ่ายค่าใช้จ่ายของวันนี้เนื่องจากว่าวันนี้มีการเจาะเลือดด้วยก็เลยจะเสียค่อนข้างเยอะวันนี้เสียไป หกพัน กว่าบาทเอ่อ หกพัน กว่าบาทเนี้ยตอนที่คุณหมอนั่งติ๊กรายการที่ที่เจาะเลือดอะถือว่าคุ้มมากเพราะว่าอย่างที่บอกว่าจำได้แค่สามอันก็คือทาลัสซีเมีย เอช ไอ วี แล้วก็ไวรัสตับตับอักเสบบีนะคะแต่จริงๆคุณหมอติ๊กหลายรายการมากว่าเลือดนั้นเนี่ยเราเราตรวจหาอะไรบ้างก็ หกพันหกร้อย ถือว่าค่อนข้างคุ้มทีเดียวค่ะโอเคสำหรับวันนี้นะคะก็จบแต่เพียงเท่านี้ไว้เจอกันใหม่ อี พี หน้าที่เรามาฟังผลผลเลือดว่าจะออกมาเป็นยังไงสัปดาห์หน้าค่ะ สวัสดีค่ะ
อืม อืมไปลองดูครับ